นอนไม่รับเผารถกับปนี้
<laughs> เผาโหลดกับป้านนั่นเนาะ
นอนรถกันนะดีใจกับบันนี้เผารถกับบันนี้ลึกมาช่องเบิ่งคืนนี้
เอ อ อืม เออลูกมาส่องเบิ่งน้ำแล้วเนาะ
อืม ลึกมาช่องเบิ่งน้ำมาเลย
อยู่อยู่เตาถ่านพี่น้องก็มีแต่ป่า
บ่าวเก่งอีกกับไอ้ตุน น้องตุน เย็น ไอ้ลึง
แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้คนผู้อยู่พุ่นแหละ
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งว่าสิมักทางใดเนาะ
เออให้เพิ่นมีความสุขเออให้เพิ่นมีความสุขแต่ประตูเวลาสิตั้งมองใดมองใดก็
<laughs> เครื่องของ <laughs>
คิดมองใดจัง
โดยปรึกษาใหม่เนาะ
ให้เพิ่นบอกหั้นนะ
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีพี่น้องเอ้ยพบพ่อยามนี่กะ <laughs> อ่ามาหาแม่ตู้คำเพิ่นพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆเนาะ เพราะว่าอันน้องลาตีกับสิพาออกไปอันที่ดินแม่ตู้คำพู้นแหละ เพราะว่ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าสร้างเพิ่นจะลงมือเฮ็ดเฮือนเนาะ ขุดหลุมอิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยขุดหลุมตั้งเสาเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แทกนั่นแทกนี่หั้นแหละพี่น้องเพราะว่า ย่านฝนตกลงมาเนาะมันแห้งสิยากพี่น้องเอ้ยตอนนี้เบิ่งบรรยากาศนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ก็เลยว่าพาออกไปน้องลาตี้สิพาออกไปล้างถ้วยครับพี่น้องถ้าว่าอันบ่มีไผล้างก็เพราะว่าว่านนี่ค่ำเนาะ
แม่น
เวียกก็หลายแหน่ก็เลยว่ายัง
ถุงหยอกถุงยางก็ยังเต็มมันทันได้เมี้ยนซ้ำ
แม่นยังบ่ได้พากันไว้เฮาก็
จนมืดวานนี้จนบ่เห็นหุ่ง
หลายคนพี่น้องเอ้ยแม่นไผผัดบ่มีแน่มันอยู่ทางทางป่าพุ่นแหละก็เลยว่ามาหาแม่ตู้ค่ำเพิ่นแล้วก็จังสิไปพร้อมกันหั้นนะ ไปซอยเพิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้น้อยได้หลายก็คือซอยกันเนาะ ดีกว่าบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ้าติโตมื้อนี้ไอ้ตุนเพิ่นสิไปไหวอยู่บ่เพราะว่าคืนนี้ฝนตกเนาะ <laughs> หนทางก็แบบอยากยากๆหน่อยหนึ่งเด้มันอยากมื่นเนาะ มีแต่ว่าสิไปพร้อมกันนั่นแหละพี่น้องกับแม่ตู้เพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ เตรียมของอยู่ของกินให้ทางสร้างเพิ่นนำบ่ฮู้ว่าทางอ้ายพามีเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เราต้องไปอันบัวระบาดทางนั้นก่อนเนาะ ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก่อน แต่ว่ามีผู้ล่างแล้วแล้วก็ดีเนาะซอยกันพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ ไปหาในตู้เพิ่นก่อนติโตพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ บรรยากาศมืดตื้อๆเนาะอยู่เตาถ่าน <laughs> คือฝนสิมาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้แวะมาหลายมื้อเนาะก็เลยว่าแวะมาแล้วก็พอดีไปพร้อมกันเลย ป้าเตาถ่านปะนางนี่เนาะ ควันคักเลย เพิ่นมาเผาทางนี้แหละบัดนี้ ป้ามาทางพี่กับพี่น้องเลย รถรถ <laughs> เมื่อคืนนี้จอดอยู่ไสแม่ตู้เมื่อคืนนี้
รถคันใดนี่
เอออยู่บองคันไดบ่
อืมเจ้าคันใด
เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
เลยป้าได้เสืองามเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
<laughs> เออจอดบนคันไดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อืมเจ้าคันใด
ใครแต่ว่ามีบนเอาข่าวอยู่เนาะ
เข้ากับ
อืมเด้
มันนี้ทำมันจะคือมันนี้
บ่อยากวิดปานใดแหล้วมันอยากหอมเนาะถ้าบ่มีตัวนี้ใครแน่เนาะแต่ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าสิได้รถเด้เพิ่นก็
แล้วมันนี้ แม่เราพูดเลยที่จงไว้แล้วค่ะ
<laughs> ไม่ถามว่าคันแม่นว่าฮู้แล้วสิจงไว้แล้วดิ
ที่จงไว้แล้วว่าเอาทบเลยนี้วันนี้เดี๋ยวจะวินเอารถเฮา
อืม โดย งามเด้อพี่น้องไอ้สีรถเพิ่นนี่
เออ คือ
แม่ตู้ก็มักอยู่บ่สีนี่นะ
มากเลย
งามเนาะ
อืมนะ
สีงามได้พี่น้องไอ้แดงดำ ยังใหม่ๆเลยพี่น้องไอ้ฮะก็แกะกล่องแล้วนี่ <laughs> แกะกล่องวานนี่เนาะ อ่าแม่ตู้ขึ้นแล้วบ่ตั้งแต่ซื้อมานี่
ขึ้นนำอันโพชบุญได้บ่
เออขึ้นน้ำไม้ทองมี
อืม
ขึ้นแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าไอ้ตุนนี่ยังบ่ได้เคยสอนเลยได้เนาะ
ขึ้นเธอแล้ว บอกยัง
อืม
แต่
รถใหม่เนาะ
มีช้อนมันแล้วอย่ามันเด้อ
นอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่นะ
นอนไม่รับเผารถกับปนี้
<laughs> เผารถกับป้านนั่นเนาะ
นอนรถขนาดดีใจกับบันนี้เผารถกับปนี้ลึกมาช่องเบิ้งคืนนี้
เอ อ อืม เออลูกมาส่องเบิ่งน้ำแล้วเนาะ
อืม ลึกมาช่องเบิ้งน้ำมาแล้ว
อยู่อยู่เตาถ่านพี่น้องก็มีแต่ป่า
มีแต่ป่าทั้งนี้
แม่ถามว่านอนบ่หลับแน่แน่ๆมื้อนี้
ใครนอนสึงประตูปงช่างขึ้น
เออ
หาเชือกนอนเชิงนี้แล้ว
เออเดี๋ยวเนาะ
ผู้เจ้าเป็นเห็นนอนสมอยปิงเลยแจง
ใครแต่มันใกล้เนาะแม่ถามเนาะ
อืม
ลงมาจอบเบิ่ง
เอาใครประตูเลยเห็นแล้ว
อืม อ่ะสบายดี
สบายดีเด้
<laughs> ไปนำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้กะ
อดบ่ได้ปานนั้น
อดบ่ได้
ไม่ได้ว่าอยู่พักไปอยู่
<laughs> อดบ่ได้เพิ่นว่า
อยู่พักเลยไปบันมูเอ็ดไปยิ
อยากเฮ็ดน้ำได้เพิ่นน่ะอยากจับน้ำ
อืมอย่าเฮ็ดอย่าจับอย่าบายนำเขา
แม่นไปไปไอ้ตุ่นเด้อไปเด้อไปนำกันปะ เจ้าสิสอนน้ำไผแม่เฒ่า
โอ้ยข้อนั้น มีช้อนได้ค่ะ
สอน สอนน้ำไผก็ได้ดอกไอ้ตุ่นเพิ่นก็ไปนำไผเออไอ้นาบ่ได้ไปบ่
เออกินไม่ไปได้
ถ้าบ่ได้ไปมื้อนี้ก็เพิ่นก็สอนนำ อันภายนอกบัดนี้ไอ้เก่งบ่
คุณชื่อโจ๊ก
เฮาสอนนำแม่เฒ่าก็ได้ได้อยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นบ่กล้าขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้าน หนทางมันก็บ่อยากอันนาแหน่ปานใดเนาะหนทางก็ได้ คือเห็นนี่แหละนี่ฮะก็เอามาก็ <laughs> ตินดินเต็มรถเลย เปื้อน
ไม่ทำว่าชี้ยางไปเลย
ย่างบ่บ่ขี่รถนั่นแหละ มีรถอยู่ย่าน เพื่อสิไปฮอดไม่เฒ่ากันเนาะ
โอ้ย นอนก็ไป
อืม
อย่าไปก่อนไป
ไปขี่ไปก็ได้ขี่ไปนำกันนี่แหละ
อย่าไปก่อน
ไอ้ตุนสบายดีเด้อ ไป
ไปฮะฮอดมาลัดเอาแม่เท่าเด้อฮะอีกที
อ่านฮอดแล้วมัน <laughs> บ่กล้าว่ะเจ้านั่นไปนำอันผู้นี้เด้อ
ได้
ไปนำไอ้ตุนแล้วเฮาน่ะสอนกับเฮาก็ได้
เออใช่
เด้เพิ่นนี่ไปนำกันสองคน
นะก็ได้ เอาใส่
เออให้เจ้าขับก็ได้
นี่นะ
ให้กระตุ้นครับก็ได้ทีหลังซ้อนท้าย
คอยไปเด้ อย่านได้
เออ
ย่านว่าเพิ่นอันนั้นบ่ได้บ่อันนั้นปานใด บ่นุ่งหอดเสื้อแขนยาวเนาะเจ้าเนาะคือบ่
ทางทาง
เอาได้ชื่อให้ยา
นุ่ง
ทางมันเปื้อนมื้อนี้นะ
โมกอะ
แดดได้ตุนเอ้ยบางทีได้ออกอันนั้นนะ <laughs> ยิ้มอยู่ทางนั้นก็ได้ <laughs> ใส่ไปหั่นแหละ
เอาเรื่องไม่น่า เออหาที่ได้บ้างเรียบาย
อืม กินข้าวแล้วบ่เจ้านะกินเลย
ย่างแล้วหาที่ตื่น
บ่ได้ยังบ่ได้กินบ่
ไม่ได้กับผมหาคือ
แม่เฒ่ากับเตรียมเครื่องติไปกินอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อืมเอาไปกับทานได้กินคือกัน
ผู้ดีก็ยังบ่ได้กิน
แล้วพอดีแล้วไปกินนี่
อืม เพิ่นเตรียมเครื่องก่อนพี่น้องเอาเครื่องให้ไอ้ตุนก่อน <laughs>
หาบ่พยา
อือเอาเลยเลยย่านเวลาฝนตกฝนหยัง
เฮ้ยอันนี้ที่โต
อือเอาใส่ในอันนั้นเด้อใส่ในกระตาจ้ะนะ
เอ๊ะ ใส่กระจายเลย
หมวกก็เอาไปนำจังบ่เมื่อยจังบ่แดด
นี่คือสิบ่แดดเด้อมื้อนี้ มันขึ้น
<laughs> ไอ้ตุนก็ยิ้มทุกพี่น้องเจ้าคนมีหยังในใจ <laughs> เกาหัวเลยคันผมบ่หรือว่าจังใดนี่ อืม
อ้าจะหมดคนเลย โอ้มันคนจะตกแน่
อืมฝนก็สิมาแล้วเนาะ เดี๋ยวมาถาไปพร้อมกันพี่น้องให้แม่เฒ่าเพิ่นลงมาก่อน แม่เฒ่าเพิ่นลงมาแล้วพี่น้องให้เพิ่นเตรียมเครื่องของว้าติบข้าวก็ใหญ่ใช่ไหมเฒ่า หนึ่งแต่เช้าถ้าเจ้านี่เนาะ
ที่มันจะยืดไปนี่
อืมหนึ่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไอ้ตุนก็ได้กับได้ธงใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นแถมมานำรถเนาะธงก็ได้
มันยืดไม่ได้
ข้าวก็เต็มติ๊บเพิ่นเนาะข้าวอุ่นๆมีปลากระป๋องนำบ่แม่เฒ่า เอาไปแล้วยันเพิ่นอยากกิน ได้บ่เฮาออกให้เพิ่นดูมันปีนกลับคืนมาจากอันนะ
ไม่ใช่
คักเนาะธงเพิ่นเนาะอืม
เอานี่นี่เอามามุกนี่
อืม
เอาให้ลาวโลดเลยย่านว่าเพิ่นไปออกในแดดแล้วแหม
เออหาที่นี่ไป
เป็นไง ฮ้อน
ย่าอย่างนี้
เผื่อมันอันนั้นเนาะ โอ้เกาหัว <laughs> บ่แม่นคันหัวบ่
เอาลงพื้นเนาะนี่สิปิวเนาะ
เออเอาลงก็ได้ ไปบัดนี้ไผสิขับก็ขับเด้อ ลองโง่เบิ่งดู <laughs> บ่
ตุนแล้วครับเฮาสิสอนดอก
พูดอะไรคะ
เฮียนอย่าอย่าขับไวได้เนาะอย่าซิ่งไง
เห็นครับแล้ว
เออที่เรา
<laughs> เออไม่เฒ่าแฮงย้านไม่เฒ่าอ่ะ
เออย่านเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยก่อน
อืม อืม
ครับ ในเท่าท่านได้กล้าขึ้นน้ำฝนตก
บ่กล้าดอกแม่เฒ่าเราย้านเนาะ
ทางแห้งสิขึ้นน้ำเยอะ
ช่างก็ตีเห็นไหม
อืม
ย่าไปชื่อชื่อเจที่นี่
คอยโง่เด้อคอยไปบ่ขี่ไวดอก
ไปนั่งอันนี้ทางหลังสิดึงให้ยุ่งหลังหน้า
ใกล้ๆนะ ทางนั้นโง่เออดึงทางหลังเลย
เอายกได้ยังไกลอยู่
จ้าพี่น้องบรรยากาศก็มืดครึ้มแฮงเลยเฮาก็สิสอนนำแม่เฒ่าเพราะว่าปกติแรกอะเพิ่นว่าสิย่างเนาะถ้าว่าเฮาบ่แวะเข้ามาเพิ่นก็สิย่างไปแล้วมันไกลนี่ เป็นมื้อแรกนี่เพิ่นก็เลยบ่กล้าขึ้นเนาะผู้เฒ่าพี่น้อง เพิ่นก็ ยาก ไปแม่เฒ่ามาเด้อ
ไป
ค่อยๆเด้อบ่บ่ขี่ไวเด้อ
เอาไปก่อนบ่ ให้เอาไปก่อนบ่
เออไปก่อนนะเนี่ยให้เจ้าไปก่อน
เออเจ้าขี่ก่อนก็ได้
ไปเถอะเอาไปก่อน บ๊ายบายเด้อให้ข้อกันนี่พูด เดินทางไปกับพี่น้องเอ้ย ยากแท้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้องราตรีกับแม่เฒ่าเพิ่นก็ไปก่อน ทางเมื่อวานนี้บ่ได้มีซ้ำนะเมื่อคืนนี้ฝนตกริน น้ำเนี่ยเต็มทาง มันฟังให้ไปก่อนแหละ น้องราตรีเพิ่นก็ซ่อนแม่เฒ่าไว้ บ่าวเก่งก็ขี่กับอ้ายตุ่น น้องตุ่นเทียน ไอ้ลึง มื้อหน้ายังได้ซ่อนแม่เฒ่าไป มื้อนี้แม่เฒ่าท่าน ถ้าได้กล้าขึ้นน้ำ ยังเป็นมือใหม่อยู่ น้องไปก่อนแล้ว <laughs> แม่เฒ่าย้านตกกอดแอว ย่านดอกเพื่อน ยังอีกน้อยนึง หนทางหนทางยามฝนก็สิยากแน่ ยามแล้งก็สิง่ายดอก มันดินแจก มันเป็นทางเป็นดินจักดินแบบใด ดินบ่แจก ฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดทางเข้าแล้ว
มาพี่น้องมาฮอดแล้วบัดนี้พอดีทั้งไอ้พามีเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะไปสั่งไม้ เวลาเพิ่นก็มาฮอดเลยเอาสบายดีเด้อ
แล้วเราขี่รถจักรไปบ่
แม่นไปกับสร้างคนละคันเลย เพิ่นก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
คนละคันตัวเราสั่งอยู่นี่
อ่า เพิ่นขี่กับไอ้ตุ่นแล้วก็ผู้หนึ่งจะขี่นำไปว่าส่งนี่เนาะงามเนาะ
มันแดงไฟ
ป้ายืนจะโดนหรือไร
สุดงามเนาะมื้อนี้
จะโตจะเอาไปตรงนี้ฮะ
อ้าวเผื่อมันฮ้อนเนาะก็แก้ออกเทอละโต บ่ธรรมดา เพิ่นอันมื้อนี้ก็
กะตี้ลำยอง
อืมมีลำยองว่ะตัวเองโอ้ยงามแล้วงามแล้ว มาแล้วป่ะจ๊ะ
ไปก่อนเด้อ
ยังบ่สั่งไม้โดนเติมแล้วเพื่อสิเลือก
เออ ยังบ่ทันเข้าไปทางในพี่น้อง
เพิ่นท่าเพิ่นท่าเสาแน่
แม่นไม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่ในพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
เฮาก็พอดีมาแล้วก็เก็บถ้วยเก็บบ่วงมาล้างพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ตั้งแต่ว่านี่แหละกินแล้วก็ยังบ่ได้พากันล้างให้เพิ่นสูบน้ำเพิ่นก็สูบได้อยู่
บ่ให้สูบบ่ให้สูบไปยะสูบน้อยหนึ่ง
แม่นบ่
เห็นอยู่ผู้คอยนึงบ่ได้สูบแห้งก็บ่แพ้
จนเต็มถังสูบไปสูบมาเนาะซอยกันเนาะพี่น้อง
ค่อย สูบกันแล้วก็เว้าพื้นนำกันนำกันกี่นี่ก็เลยเต็มแล้วนี่ค่อยๆนี่บ่ได้ยุกแห้งดอก
แม่น อืมค่อยๆว่ะ
ยุกแห้งมันสิ
พอดีเฮามาแล้วก็มาซอยกันล้างถ้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ในทางนึงนะอยู่ค่อยๆมันออกแต่น้อย
อืม ทางไอ้พามีเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเลยอ่ะเจ้าจ้าไปเฮา
คันบ่เฮ็ดหลายผัดสิเป็นรอยคันบ่เฮ็ดหลายผัด
เดี๋ยวเฮาสิล้างเอง แม่นบ่
แม่น
มาขอล้างอยู่ดินของเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาลึงกับเพิ่น
อยู่พุ่นก็แบบให้เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแหละเพิ่นโยกไปแล้วมันสิใสเอง
แม่น อันอันนั้นนะเฮาก็เจาะแหน่มันเลยแบบมันก็บ่ค่อยมีคน
หากะใส่น้อยหนึ่ง
นั่นแน่ ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ
หากะโยกปกติคันเฮาใส่ไดมันก็ต้องไดเป็นเครื่องมือพุ่นดะ
อืม
ได้ปลาไว้จักใส่
ถ้วยก็เอามาแต่เฮือนพู้นแหล้วนี่เนาะ
แม่น แนวล่างก็บ่ได้ถือหยังมาซ้ำ
แม่น
มาก็ ถามหากันว่าเอาหยังล้างดีน้อวะ
แต่ว่าเฮาก็สะอาดอยู่ดอกเนาะ
ซี้บอกเพิ่นไปเอาใบสิไคเพิ่นมันจั่งล้างคาว
ใส่ แม่นหลายๆน้ำเอาแล้วก็ ไล่เอาก็ได้
มันก็กำจัดความคาวได้อยู่ บ่มาทำอิฐน่ะคือบ่ได้เห็นถ้วยว่ะ
อันเพิ่นเอาเข้าไปใน
แม่นก็เลยบ่ได้ซื้อไปสั่งมา
เพราะว่าต้นเที่ยงผัดสิตักกินเนาะเราก็ต้องได้ล้างก่อนละ
มันพอกระเทินในเทื่อหน้าอย่างสิซื้อเข้ามาซะ เขากระเทินได้เข้ามาเห็นแล้วก็เลยล้างเลย
อืม
มันสิออกไปก็หลายลบหลายต่าวเนาะใคร
หาเข้ามานี่ ไอ้ตุ่นก็ขับมาเก่งเลยเนาะมาหอดที่เซยเราเห็น ให้เพิ่นคอยขับเพิ่นได้เรียนขับเนาะ มาเตรียมล้างไว้เนาะพี่น้องเพราะว่า สวยมากแล้วก็อยากตักใส่
น้ำบาดาลแต่ละบ่อนก็ยังเป็นแต่อันยุกแบบนี้ขวบ่อน
แม่
เพราะว่าเพิ่นหักซักดินไผดินมันแล้วแต่ว่าเป็นแนวนี้เพราะว่าไผทันได้เข้า
อืม
ก็เลยเป็นทันได้ใช้ได้ ใช้ได้หนึ่งมาก็ทันได้มีคนมาเผาแล้วยามเสีย
มันต้องมีคนมาอยู่นี่แหละมันจะใส่ได้เพราะว่าเนาะ
แม่น
มีแต่ป่าแต่ดงเฮาก็ย้านนะ
เป็นหาก็เฮ็ดหักใครแต่มีคนมาอยู่หลายแล้วนะพี่น้องทางนั้นก็ เฮ็ดห้องน้ำห้องในเบิดล่ะในทางนี้ก็ ตั้งเฮือนแม่เฒ่าก็บ่เป็นตาย้านดอกมีผู้มาอยู่นำล่ะ
แม่
สิแล้วละเฮือนเพิ่นก็ได้ ทั้งลุ่มเพิ่นก็จักว่าเพิ่นนอนแล้วบ่จักเห็นปลุกตูบอยู่เห็นอยู่คู่มื้อเด้ ทั้งป่าทั้งข้าง คนเต็มอยู่แต่ละมื้อ กลางเว้นก็ มาก็ถือว่าบ่ได้เงียบปานใดยังมีคนอยู่ เข้ามาก็ได้
เฮ้ย โอ้ยให้ให้ให้เราได้นี่ จะต้องหับในสิ่งที่เป็นเด้อ ประกาศให้หาผู้บ่าวให้มึงวะ ต้องหับได้ในสิ่งที่มี น้องหลายคนนะ
ครับว่าให้แหลกก็
บ่แม่นโสดเมียติดบ่จัก
มันสอนมาเดินเลยเด้ถ้าแหลกปัญหาสอนมาเดินเลยพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเอาไปว่าหับบ่ได้นี่มีน้องหลายบ่ได้ได้เนาะ หักชาวลาวก็ต้องหักน้องเรานำได้
ธรรมดาเขาเรียกหันหักเข้าต้องหักพ่อพ่อได้ถึงแล้ว
น้องหลายคนอยู่เนาะ น้องยังบ่ใหญ่พี่น้องเพิ่นหยอกกัน เพราะว่าผู้บ่าวโสดสองคนว่าจักโสดหรือบ่เนาะเฮาก็บ่ฮู้
<laughs>
บ่เห็นติโสดแต่ตอนนี้บ่จัก ว่าหยอกเนาะ มีแต่ผู้สาวได้มากัน ไปหลุดในพามีพี่น้อง เฮาล้างลายน้ำในพี่น้องแต่ว่าเฮาถูแนวมันๆมันออกก่อนเนาะ ถ้ามีน้ำม่วงนะล้างใส่น้ำม่วง สะอาด แล้วก็สิบ่มัน มีแต่ว่าจะนอนหั่นแหละจังสิออกไปหาซื้อ
แม่ยังสิได้ออกไปอยู่
แม่นเอาอันนี้เฮาล้างไว้ก่อน พอได้มีแนวตักเอง ยังบ่ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้ เอามาแต่เฮือนเบิดเลยพี่น้องอันนี้ก็ได้ เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็มีบ่หลายก็เลยว่าเอามาแต่เฮือน เพิ่นก็หลายคนนี่ เบิดเลยเนาะ ยังบ่ได้
แล้วแหล้วเนาะบาดนี้เนาะ
เอาถ้วยไปไว้ก่อน
ป้าเพิ่นเจ๊เอิญไม่ดูเอิญให้ก็เอิญเจ๊ฮะ
เย่
โอ้ยบ่มีเงินให้
ไปเอาถ้วยไปไว้ก่อนบาดนี้
เอาเถอะไปว่าก่อนบาดนี้
ไปไป หลายเติบได้พี่น้องเพราะว่าสร้างกันหลายคนอยู่เนาะ ไปทางไหนเราจะมากินนะ
ได้หลัดเข้าไปนี่ก็ได้มีดินบล็อกอยู่
ทางนี้อะไรเนาะ
เอาป่าพุ่นแหละ มีห่มมีเงา
เอาเอาไว้อยู่ใส่ไฟอยู่นี่ก็ได้บ่
เครื่องนี้บ่
เพราะว่าตอนเห็ดก็เห็ดแถวนี้แหละเด้เตาอยู่พี่เลย ว่าอยู่นี่ก่อนเนาะ
เฮ็ดกินนะ
เพราะว่าบ่ได้มีแนวนั่งแล้วอยู่ในนะ
อืมตากแดดพี่ก็ได้เอาเฮาก็ได้หาสาดหาหยังมานั่งคือเก่าแหละ
เอาไว้หม่องเตาก็ได้เนาะ
ไปหั่นก็ได้
กวบไว้ มาสิกวบเอง แล้วแล้วมันนี่มีแต่ว่า
ผ่าพุดแล้วเนี่ย
อย่าเตะ
แมน
พุดแล้วก็ตี
เส้นเพิ่นเด้อ
สร้างสร้างเพิ่นนั่น แทกเรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
มีเตรียมคุดบ่
เออตีแบบก่อนเลย
เออเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ต้องถ่ายเพิ่นเว้าพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นบ่ล่ะเขาบอกไอ้ทาง เขาบอกตีแบบแม่นบ่
โดยโดย
<laughs> ถึกแล้วเนาะ
ตามแบบเป็นส่งมา
อืม
โดย เพราะว่า
แต่ไปให้เพิ่นเบิ่งได้เด้อมื้อเช้าเออ
ถ่ายเพิ่นแทกอีหยังพุ่นแหละ
ห้องห้องน้ำแยกเนาะบ่ดีประตู
สวยๆพุ่นแหละเนาะ อืมดีเลย
แยกทางแยกบ่ได้ใกล้ดอกแต่แยก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเบื้องเบื้องล่างสิเอาเบื้องใดก็เอา
แยกห่าง
อืม
สิเป็นแบบว่าเรื่องของครัวเบื้องใด
อันที่เอาเอาห้องน้ำทางนั้นดีกว่าเนาะเพราะว่า
โดย
แม่นเลย
มันจะบ่ชนกับน้ำตัวนี้เด้
โดยเอาความคิดเห็นนำกันนั่นแหละเพราะว่าเฮ็ดให้มันจบงามนะ
อืม คือถ้าว่าเป็นห้องน้ำต้องอยู่ทางนั้นเพราะว่าเราเจอน้ำทางนี้
โดย
แม่นแม่น
ถ้าว่ามันอยู่ทางเดียวกันยันมันซึมไปใส่
แม่นสิเอาห้องนอนเบื้องใดห้องน้ำเบื้องใด
โดย
น้ำไปถามว่าโอ้พายกระตาไปใช่นะ
แต่ว่าเบิ่งนำกันเพราะว่าเราเฮ็ดให้คนผู้อยู่พู้นแหละ
โดยให้เพิ่นเบิ่งว่าสิมักทางใดเนาะ
เออให้เพิ่นมีความสุขเออให้เพิ่นมีความสุข
เลย
อืม
บั้นปลายชีวิตนะไม่ถามเนาะ ความสุขโอ้ย
แต่หน่อยก็ได้คุดคุมแล้วเนาะ
โดยโดย
ตอนเพิ่นมาพุ่นแหละเพิ่นยังไปสั่งใหม่อยู่
อืม
แต่ว่าเบิ่งนำกันโอ้เหมาะสมบ่ตั้งนะหรือว่ามันจะได้มันน่ะเออ
ได้แล้วทำนี่ฮะเหมาะสมแล้ว
ถือว่าเป๊ะแล้วเนาะ
ห้องน้ำอยู่ข้างในถึกแล้ว
อืม
โดย แต่ว่าเบิ่งนำกันเออ
ห้องห้องห้องนี้ จะคุณจะไม่คุณจะไม่ก่อน
ตัวนี้มันสิถูกประมาณสี่พันห้าห้องนอน
ห้องนอนเลยคือกว้างแท้
แม่น ห้องครัวนี่เด้
ห้องห้อง
ไม่ถามก็จะหิวไปใช้เป็นไป
ห้องหนึ่ง
แม่น
ไหวใช่ไหมถาม
คือคือไปเอาสามเลยห้อง
เอานั่นเพิ่นว่าอยากให้
เอาไปไหวเลยแหละ
อ่ะ
เอาออกอีกอยากให้มันกว้างปกติหั้นสิเอาประมาณสี่เมตรตัวนี้ห้อง แล้วอันนั้นเกยทางหน้านี่เอาสามเอาสามเมตร
โดย
แต่ว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าจะได้กว้างๆเลยเฮ็ดให้กว้างๆหั้นนะ
อืม คือห้องนอนนี่ไม่ใช่โล่งเลยตอนนี้
แม่น
ห้องนอนมีสองห้องเลยบ่
ขักแล้วเนาะ
แม่น
หันห้องเลยเนาะ
แม่นปันกลาง
อ๋อ ห้องนอนมีสี่เมตรหาบ่หรือสี่เมตรสอง
แม่นแม่นสี่เมตรห้า
ป้าตัว เฮ็ดแบบว่าเป็นห้องเลยเนาะพ่อพี่น้อง
โดยโดย
แล้วก็ประตูทางออกทางนี้
ขักแล้วเนาะ
เผื่อไว้เครื่องไว้หยังเด้
เลย อืมป้าตัว
แม่นเครื่องของ
แต่ประตูเวลาสิตั้งหม้องใดหม้องใดก็
ไปเรื่องอยู่
<laughs>
คิดหม้องใดจัง
โดยปรึกษาใหม่เนาะ
ให้เพิ่นบอกหั้นนะ
นี่คือประตูนี่ก็คันเป็นเฮาเนาะ
แม่น
ติดแจกันเลย เปิดเขาเอาประตูนี่มาขันเนาะ
อืม เพิ่นมักทางนั้น
เปิดมากระจะเอ
<laughs>
เหมือนความคิด อยู่แจ้ใกล้ๆกันทันนี้
โดย
แล้วเรานอนบอกทางมันก็ถึงเลยแหละ
แม่น
ประตูที่อยู่ทางนี้ประตูประตูของเขาแล้วก็เตียงนอนก็จังหันหัวไปทางคุณเลยวะ
ห่างจากแดนสองเมตร
มีแต่ว่าให้ตั้งมองได้มองได้ประตูมีแต่ว่าแล้วก็เฮาก็เบิ่งนำกันเออเบิ่งถามเจ้าของเพิ่นเพิ่นสิเอาห้องนอนเบิ่งใด
จะหาทำเจ้าของเพิ่นพุ่นแหละ อันนี้เขาก็เว้าก่อนซื่อๆดอก
แม่
แม่น
ตามแบบตามเขาคิดนะ
ตามเพิ่นจักได้ซะ
อืม
ตามใจผู้อยู่เนาะ <laughs> อืม
ได้เออตามใจผู้ที่อยู่ ว่าเออแบบนี้แบบนี้เด้อ
รายการนี้ก็มันอันนี้มันสีโลกไปทางคุณเลยเนาะ
แม่นมันโล่ง
โอ้ไม่เท่านี้
ได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ
ขัดขนาดเลยนะมารวดเร็วทันใจ
นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ว่าเออเอาเสียงกวางเลยแต่ว่ายับเอาอีกนะ
อืม
ไม่เท่าเอ้ยความฝันเป็นจริงเลย
<laughs> แม่ตู้แม่ตู้แนมเบิ่งแม่ตู้บ่ฮู้
ไม่เท่ายืนซึ้งอยู่ไม่เท่ากัน
เราบ่ฮู้แล้วว่าอิหยัง
แม่เฒ่าก็ดีแล้วว่าสิเอาหน่อไม้มาแกงก็โอ้ยจะนางก็อยู่ไกลๆ
เป็นไงไม่เท่า ฮะยัง อันยังคิดว่าฝันอยู่บ่ไม่เท่า
เพิ่นว่าสิไปหาหน่อไม้ได้มื้อนี้นะ
คิดอยู่
ดีแล้วจะนางไกลๆเด้แม่ใหญ่เท่านี้ก็เบิดนี่
ตี แล้วว่าเรายังคิดอยู่ว่าฝันเราอะ
อืม
ตื่นแล้วได้ไม่เท่าเอ้ยความจริง
มื้อหน้าพู้นแหละ
ดีใจนำดีใจนำ
เลยนี่ฮะ ดีใจน้ำในไรไม่เท่าเอ้ย
แม่น
เออดีใจ
โอ้
สิเอาให้เต็มที่ดอกมีหยังก็
ยมาก็มาแบบเดียวเนาะ
อืมมาไม่ดีก็ขอบใจ
เท่ากับน้ำตาสิไหลนะไม่เท่าดีใจมาก
ดีใจนำลาวติ
อืม
แต่อันนั้นเราคิด คิดเป็นห่วงอยู่นำหลาย
น้ำกับพี่น้องได้ไข่แน่แล้วเพราะว่า
บ่เคยมีกับมีมาทุกอย่าง
ทั้งสร้างเพิ่นก็สูบอีหยังอยู่เนาะยามกลางค่ำกลางคืนกะ
แล้วก็อยู่
มันก็คอยอันเฮ็ดไปหั่นแหละ กองอิฐก็ป้าพี่น้องพอดีเฮามายามเช้าเนาะก็มีซอยล้างถ้วยล้างบวงกันแล้วล่ะ มีแต่ยามสวยๆพู้นแหละว่าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเนาะถ้าอ้ายพามีเพิ่นมาพู้นแหละ คืนนี้เพิ่นก็ใครแต่ว่ามีบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้ว อืม
เคยเคยเคยได้เคยอยู่ มีแต่อยู่ให้เขาอยู่ อาศัยอยู่ที่เขาเนาะ
แม่ตู้เพิ่นเข้ามาหา เครื่องครัวพี่น้อง
หาเงินหาที่
เฮาสิมาหาเก็บถุงยางอยู่แม่เฒ่าเอ้ยแต่ว่ามันเปียกเนาะแต่ว่าเฮาก็เก็บทำความสะอาดไปนำหั่นแหละ
อืมมันเตะ เจ็บไปจักไปเว้นคือเด้อ
หม้องอันนาง จูดถ้ามันห่มก็ไคแน่ดอก อันนี้อาจจะเป็นพระเทศมะเพ็ดเป็นนัวบ่จ๊ะ
ผ้าบ่แม่เฒ่า เห็นแล้วซักทงยางอยู่นี่นะ
ก็สิอยู่แถวนี้แหล้วเนาะ
เฮาได้อยู่แถวนี้ได้เฮานั่นได้
น่าวะ
แม่น
เฮ็ดมาเลย ไม่ใช่ไม่เอาผ้า
หาเก็บกวาดหั่นแหละ
เก็บจูดนี่แหละมีกระไพบ่
ผ้ากับแม่ค้าเอาผ้าน้อยๆนี่ก็ไผ่
มีกระไพบ่ ได้หาขี่ดังจูดแถวนี้แล้วนี่
<laughs> อยู่แถวนี้นะบอกค่ะ
พื้นก็คือเปียกแค่เนาะ
มันเปียกแล้วฝนตกเนี่ยคืนนี้ก็เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอาถุงยางมาจูด
หากว่าเฮาห่มไว้ก่อนหั่นนะบัดแดดๆหน่อยหนึ่งหั่นแหละ แต่จูดเลยนะยามมันบ่ไหม้เบิดเฮาว่ะ
ฮุบมากองไว้แถวนี้แล้วเรายังฮุบเขาเตาไผ่
อืม เพราะว่าหม้องเฮาอยู่ต่อไปก็เฮาต้องทำความสะอาดไว้
เอาแล้วเตาหุ่มนี่แหละ
อืม
นั่นแหละนี่กับพระมา
มีดผ้าอันนี้ต้องเอาไปพุ่นเพราะว่ายามสวยมาเลยอาจจะเฮ็ดกินอยู่นอก เพราะว่าอยู่นี่มันเปียกเด้
เตะแล้ว
ผ้าอยู่นอกบ่ผ้า
ฝนก็คือสิมานี่แหละพี่น้องมืดครึ้มแล้วแม่เฒ่าเนาะ
ไม่ใช่ไม่เอามาเอามาพาน้อยๆนะ
อืม
ตะกตาพูด
เก็บให้มันแล้วนะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแน่เนาะ มืดตื้อๆพี่น้องในท้องฟ้าก็พูใครเดี๋ยวว่าทางสร้างมันก็มีบ่อนนอนเลย บ่อนนอนบ่อนส้นเนาะพอได้พักเศร้า สัวข้าว <laughs> อ่า ทางไอ้เก่งเพิ่นเก็บขยะเอาไว้เลย
งานเบางานเบา
<laughs> งานเบาติ เก็บกองไว้เนาะเพื่อความสะอาด ซอยกันเนาะ
ค่ะมันแดดจังว่าอย่างจูมันทำมี
แม่น
ฝนตกเมื่อคืนนี้แหละ
อืม ตกฮะ โอเค สวยพู้นแหละเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันมาอยู่ใหม่กะเพื่อเพิ่นมาส่งเนาะ
ไม่ก็จะมาสีแบบเป็นขาไม้แล้วจังเสา
อืมโดยเพื่อเพิ่นหาใหม่แล้วก็มาส่งอีกคือว่าแหละสวยพู้นแหละ
อืมส่งก็ต้องเพื่อสิได้ขุดเสา
ทางสร้างเพิ่นกะ
ขุดเสาแล้วแล้วจัง
เพราะว่าเฮามาแต่เช้าก็เตรียมเครื่องของพี่น้องเอ้ย
สีแบบ
มาหั่นแหละ เพื่อเพิ่นมา เอาพี่น้องจังใดกะมีแต่ว่าสิขอจบคลิปแล้วบัดนี้ แม่เฒ่าเพิ่นกะมามื้อนี้ <laughs> ไอ้ตุ้นเพิ่นก็ออกไปเวียกน้ำอ้ายพามีเนาะ
ไปเบิ่งไม้มัน
แม่นพาเพิ่นมานำกันเฮาก็พอดี
ทางทางนี้นะ
สอนแม่เฒ่ามาพี่น้องเอ้ย
อืม
โดยมาคิดว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี